ยินดีต้อนรับสู่ อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 486 การประชุมแลกเปลี่ยนวิชาการ 3. อีหลิง ยั่วอั้งออกมาด้วยน้ำเสียงทะเลนเขายิ้มให้เจียนอีหลิงด้วยท่าทางที่ค่อนข้างทะเลนและซุกซนเช่นเดียวกัน เจียนอีหลิงหันกลับมามองไปที่ชั่วดูราวกับว่าเธอไม่รู้จักเขา อะไรนะอย่าบอกนะว่าจำฉันไม่ได้ยั่วโอร่ำร้องออกมาเขาแสดงสีหน้าบาดเจ็บทันทีฉันเจ็บจังเลยหัวใจฉันเจ็บปวดมันบอบช้ำมาก เจียนอีหลิงจำชายตรงหน้าเธอไม่ได้อย่างไรก็ตามจากคำพูดเหล่านี้เจียนอีหลิงสามารถระบุตัวตนของเขาได้ เขาเป็นเพื่อนที่ดีของเจียนหยุนเฉิงเขายังเป็นหุ้นส่วนของบริษัทหวันเหี่ยวเทคโนโลยีอีกด้วยซึ่งบริษัทก็ได้สร้างเกม Search Invasion ในฐานะหุ้นส่วนของบริษัทฮั่วอัวถือเป็นอัจฉริยะทางคอมพิวเตอร์ ฮั่วอากี้เจียนอีหลิงทักทาย ว่าเธอเคยเรียกฉันว่าพ่อยั่วทักท้วงเขาไม่ชอบวิธีที่เจียนอีหลิงทักทายเขา แน่นอนวอวกำลังทึกทักเอาเองเจียนอีหลิงไม่เคยเรียกเขาแบบนั้น เขาพยายามให้เจียนอีหลิงเรียกเขาว่าพ่อตั้งแต่เธอยังเด็กอย่างไรก็ตามจนถึงวันนี้เขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ฮั่วววีเป็นเหมือนตัวตลกเขาไม่เคยทำสิ่งที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงปัญหาคอมพิวเตอร์เขาเป็นคนที่เหมาะสมที่จะโทรหาเขายังถือว่าน่าเชื่อถือมากสำหรับเรื่องพวกนั้น ไปที่ห้องบรรยายก่อนเจียนอีหลิงพูดกับชายวัยกลางคน ตกลง ฮั่วออกระพริบตาเมื่อได้ยินสิ่งนี้ดูเหมือนว่าชายวัยกลางคนจะให้ความเคารพต่อเจียนอีหลิงมากเหลือเกิน มันเป็นความเคารพที่ผู้อาวุโสมักจะไม่มีให้ต่อคนที่อายุน้อยกว่าพวกเขามากๆหลังจากที่ชายวัยกลางคนจากไปแล้วฮั่วววีก็พูดกับเจียนอีหลิงต่อไปเขาเป็นคนช่างพูดแล้วพูดมากเหลือเกินอีหลิงช่วงนี้เธอทำอะไรอยู่หยุนเฉิงถามฉันเกี่ยวกับเธอโน่นนี่ ทำไมเขาไม่โทรหาเธอเพื่อรับคำตอบที่ชัดเจนทำไมเขาต้องให้ฉันทำอย่างนั้นเป็นการถามแบบอ้อมค้อมหรือเป็นเพราะเธอคิดว่าเขาน่าราคาและยากที่จะทำงานด้วยท่านั่นเป็นเหตุผล ฉันเข้าใจว่าทำไมเธอถึงไม่อยากคุยกับเขา โดยไม่ให้โอกาสเจียนอีหลิงได้ตอบหัวพูดต่อไปอีกว่าโอใช่เธอมาที่การประชุมวิชาการเพื่อฟังการบรรยายและการนำเสนอใช่ไหมถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมเธอถึงอยู่หลังเวทีเธอควรฟังคำ บรรยายและการนำเสนอในห้องบรรยาย ฉันไม่ได้มาเพื่อฟังคำบรรยายและการนำเสนอฉันมาที่นี่เพื่อพูดคุยกับใครบางคนเกี่ยวกับบางสิ่งเจียนอีหลิงอธิบาย เนื่องจากโรงพยาบาลของพวกเขาวางแผนที่จะรับสมัครคนเพิ่มเธอจึงแวะมาคุยกับผู้รับสมัครขณะที่เธออยู่ในเปจิงเธอก็ได้ให้คำแนะนำเล็กน้อยกับอีกฝ่ายเกี่ยวกับสิ่งที่ควรใส่ใจ ชั่วอวหยุดชั่วคราวเขาค่อนข้างสับสนทำไมอีหลิงถึงต้องมาที่งานประชุมวิชาการเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น เขาได้ยินมาว่าคนมากมายไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมนี้ได้แม้ว่าพวกเขาต้องการก็ตาม นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมตั้งแต่แรก แล้วทำไมอีหลิงจึงได้เข้าร่วมการประชุมเพียงแค่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอื่น อาดูเหมือนว่าสมาชิกของตระกูลเจียนไม่เคยทำอะไรไปตามมาตรฐาน ในช่วงครึ่งหลังของการประชุมแลกเปลี่ยนทางวิชาการเจ้าภาพได้เชิญชายวัยกลางคนขึ้นบนเวที ชายคนนั้นมีหน้าตาค่อนข้างธรรมดาเขามีความสูงและหน้าตาทั่วไปเขาไม่ใช่คนประเภทที่จะทิ้งความประทับใจให้ใครต่อใครสักคน ที่จริงเขาไม่ได้อยู่ในรายชื่อของวิทยากรของวันนั้นด้วยซ้ำ พิธีกรแนะนำฝูงชนให้รู้จักกับชายวัยกลางคน เขาเป็นพนักงานที่รับผิดชอบเรื่องราวภายนอกและการสรรหาบุคลากรของโรงพยาบาลลัวให้เซิน ทันใดนั้นวิธีที่ทั้งห้องมองไปยังเขาก็เปลี่ยนไปในทันที นี่เหรอคนที่พวกเขากำลังมองหา นี่คือบุคคลที่รับผิดชอบในการสรรหาผู้มีความสามารถของโรงพยาบาลลัวไห่เซินอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าเขาจะรับผิดชอบเฉพาะเรื่องราวภายนอกแต่เขาก็ยังเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของโรงพยาบาลลัวไห่เซินสมาชิกทุกคนของโรงพยาบาลลัวไห่เซินเป็นบุคคลที่น่าทึ่ง สมาชิกแต่ละคนมีทักษะที่ยอดเยี่ยมในด้านใดด้านหนึ่ง และมีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนแม้ว่าชายคนนี้จะรับผิดชอบด้านการสรรหาบุคลากรแต่เขาก็ต้องรู้เกี่ยวกับวงการการแพทย์มากอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้น เขาคงจะไม่รับผิดชอบงานสรรหาบุคลากรของโรงพยาบาลรั่วไห่เซินตั้งแต่แรก ตอนที่ 487 การประชุมแลกเปลี่ยนวิชาการ 4. ชินยูผ่านประหลาดใจที่เห็นว่าเป็นชายวัยกลางคนคนเดียวกับที่กำลังคุยกับเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงรู้จักกับคนจากโรงพยาบาลสัวไห่เซินงั้นเหรอ บนเวทีชายวัยกลางคนแนะนำตัวกับทุกคน สวัสดีท่านศาสตราจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมชื่อหลีหัวเจียและผมก็เป็นพนักงานของโรงพยาบาลรั่วไห่เซิน เพียงประโยคเดียวเสียงปรบมือก็ดังสนั่นจากผู้ชม ต่อจากนี้เมื่อหลี่จัวเจียถูกเพิ่มเข้าไปในฐานะผู้บรรยายเขาก็ได้นำเสนอสั้นๆแก่ผู้ชม เขาแสดงให้ทุกคนได้เห็นความรู้และความสำเร็จทางการแพทย์ของเขาในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พูดถึงการรับสมัครที่ทุกคนต่างพากันพูดถึงอย่างลับๆ ส่งผลให้หัวใจของทุกคนเริ่มคันคะเยอ ผู้ชมหลายคนฟังคำปราศัยของหลี่จัวเจียอย่างไม่ค่อยตั้งใจนักแต่พวกเขาให้ความสนใจไปที่ตัวตนของชายวัยกลางคนที่ชื่อหลี่หัวเจีย เมื่อการประชุมแลกเปลี่ยนสิ้นสุดลงฉินหยุฝานก็รีบไปพบเจี้ยนอีหลิงอย่างรวดเร็วและขวางทางนางไว้ เธอรู้จักมิสเตอร์หนึ่งนั้นเหรอฉินยูฝานถามเธอเคยเห็นเจียนอีหลิงและหลี่จัวเจียคุยกันอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้ยินสิ่งที่พูดในการสนทนาของพวกเขา เจียนอี้หลิงยอมรับ ยังไงล่ะเธอรู้จักเขาได้ยังไง ฉินอยู่ฝานถามเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้ เจียนอี้หลิงรู้จักคนแบบนี้ได้อย่างไร ทุกคนจากโรงพยาบาลรั่วไห่เซินต่างเป็นที่รู้จักกันอย่างโด่งดังว่าเป็นคนลึกลับ ฉันได้พบกับเขาเมื่อตอนที่ฉันทำวิจัย อานี่มันสมเหตุผลชินอยู่ฝานรู้มาบ้างว่าเจียนอีลิงเป็นนักเรียนของศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติในต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้ จึงมีแนวโน้มว่าเธออาจได้พบกับอีกฝ่ายผ่านศาสตราจารย์คนนั้น ในกรณีนี้ทุกอย่างล้วนสมเหตุผล แนะนำฉันให้รู้จักกับเขาฉันสามารถเสนอค่าตอบแทนให้เธอเท่าไหร่ก็ได้ ชินอยู่ฝานกล่าวน้ำเสียงของเธอเย่อหยิ่งเหมือนเคย อย่างไรก็ตามเธอก็รู้สึกอายและประหม่าอยู่บ้างขณะที่เธอพูดดวงตาของเธอไม่ได้มองตรงไปที่เจียนอีลิง ฉันปฏิเสธ เจียนอีหลิงตอบโดยไม่ลังเล เสียงของเธอค่อนข้างเบาดูเหมือนเธอจะไม่ได้ปฏิเสธอย่างเด็ดขาด อย่างไรก็ตามคนที่คุ้นเคยกับเจียนอีหลิงต่างก็รู้ดีว่าถ้าเธอปฏิเสธที่จะทำอะไรนั่นไม่เกี่ยวข้องกับเสียงของเธอ เธอ ชินอยู่ฝานตะลึงรู้สึกเหมือนมีลมหายใจติดขัดอยู่ที่หน้าอก ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้น่าราคานัก ก่อนหน้านี้เธอไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้แต่ว่าตอนนี้เธอพบว่าอีกฝ่ายน่าราคาจริงๆ หลังจากหายใจเข้าลึกๆแล้วฉินอยู่ฝานกล่าวว่าฉันแค่ขอให้เธอช่วยแนะนำฉันให้รู้จักกับเขาฉันจะไม่ทำอะไรให้เป็นที่เสียหายต่อมิสเตอร์หลี่ ฉันจะไม่บังคับให้เขาทำอะไรทั้งนั้นฉันแค่ต้องการทำความรู้จักเขา เธอสามารถคุยกับเขาได้ด้วยตัวเองหากเธอมีคำขอที่สมเหตุผลเขาจะจัดการให้ หลี่จัวเจียเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องภายนอกเป็นผลให้เขาเป็นคนที่มักจะติดต่อกับคนอื่น โดยปกติแล้วผู้คนจะได้รับการคัดเลือกโดยหลี่จัวเจียก่อนจากนั้นพวกเขาค่อยได้รับการแนะนำให้รู้จักกับเจี้ยนอีหลิง ตอนนี้ฉินหยูฝานทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคนอื่นโดยสิ้นเชิง ฉินหยูฝานโกรธจนควันขึ้นอยู่ในใจทำไมนางถึงดื้อดึงนักนางสามารถหารายได้ได้อย่างง่ายดายผ่านวิธีนี้ ฉันไม่อยากทิ้งความประทับใจที่ไม่ดีให้เขาจะดีกว่ามากถ้ามีคนแนะนำให้ฉันรู้จักกับเขา ฉินอยู่ฝานรู้ว่าความประทับใจครั้งแรกของบุคคลนั้นสำคัญเหลือเกินส่งผลให้เธอไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องนั้นนั่นคือเหตุผลที่เธอต้องการให้เจียนอีหลิงช่วยแนะนำเธอให้รู้จักกับเขา เธอรู้ว่าเจียนอีหลิงคุยกับชายคนนั้นค่อนข้างนาน เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนรู้จักกันดีทีเดียวด้วยเหตุนี้จะเป็นการดีที่สุดถ้าเจียนอีหลิงแนะนำเธอให้กับเขา เธอไม่ทิ้งความรู้สึกแย่ให้กับเขาหรอกหากเธอทักทายเขาตามปกติ เจียนอีหลิงไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องมีคนกลางเพื่อช่วยแนะนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ฉินยูฝานวางแผนที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคอขาดบาดตายกับหลี่จัวเจีย ตอนที่ 488 แฟนรวย ฉินยูฝานมองไปที่ท่าทางที่จริงจังบนใบหน้าของเจียนอีหลิงยิ่งเธอมองอีกฝ่ายมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งโมโหมากขึ้นเท่านั้น อาพูดกับเธอไปก็ไร้ประโยชน์ ฉินยูฝานโกรธจัดขณะที่เธอกระทับรองเท้าส้นสูง ช่างน่าผิดหวังมากที่ได้คุยกับผู้หญิงคนนี้ เรื่องพวกนี้ควรจะเป็นเรื่องง่ายๆแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังยื้อต่อไปได้อีกนับครึ่งวันใจหวินเปอร์เซ็นต์งอชอบอะไรของอีกฝ่ายกันเขามีตาหรือเปล่า ศาสตราจารย์หวงถือโอกาสตามหาหลีจัวเจีย ระหว่างทางออกลู่หยวนและเด็กชายก็ได้พบกับเจียนอีหลิง ลู่หยวนก้าวไปตรงหน้าอย่างรวดเร็วและถือโอกาสพูดกับเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงวันนี้เธอมาที่นี่เพราะศาสตราจารย์ไฮเหรอ ศาสตราจารย์ไฮรู้จักคนจากโรงพยาบาลลัวไห่เซินเหรอหรือศาสตราจารย์ไฮรู้จักผู้จัดงาน สู่หยวนเข้าใกล้เจียนอีหลิงมากเกินไปด้วยเหตุนี้เจียนอีหลิงจึงถอยออกมาโดยสัญชาตญาณเธอต้องการรักษาระยะห่างระหว่างกัน เธอยังไม่รู้จักลู่หยวนดีนักเป็นผลให้การเข้าใกล้กับคนที่เธอไม่รู้จักมากเกินไปจะทำให้เธอรู้สึกอึดอัดอย่างมากมาย เมื่อลู่หยวนสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของเจียนอีหลิงรอยยิ้มบนใบหน้าเธอก็จางลงเล็กน้อย นี่มันค่อนข้างกระอักกระอ่วน มันเหมือนกับว่าเธอกำลังแนบหน้าที่อบอุ่นของเธอไปบนแก้มก้นเย็นเฉียบของใครบางคน เมื่อเห็นแบบนี้เด็กหนุ่มก็พยายามไกล่เกลี่ยสถานการณ์อย่างรวดเร็วอีหลิงไม่คิดว่าเธอจะมาวันนี้เธอคิดอย่างไรกับเนื้อหาในการประชุมแลกเปลี่ยนในวันนี้ เด็กชายไม่เข้าใจเนื้อหาของการนำเสนอมากนัก ถ้าเขาเข้าใจทุกอย่างที่นำเสนอเขาก็คงจะไม่ได้เป็นนักศึกษาปริญญาโทอีกต่อไป ในความเป็นจริงศาสตราจารย์หวงเองก็ไม่เข้าใจการนำเสนอบางรายการไม่ว่าอย่างไรศาสตราจารย์บางคนก็มีทิศทางการวิจัยที่แตกต่างออกไป ก็ไม่เลวเจียนอีหลิงตอบ คำตอบดังกล่าวได้ยินแล้วไม่สบายหูอยู่บ้าง ไม่เป็นไรที่จะยอมรับว่าเธอไม่เข้าใจในเนื้อหาการนำเสนอแต่ว่าความคิดเห็นดังกล่าวทำให้ดูเหมือนว่าเธอกำลังบอกใบ้ว่าความคิดเห็นที่เหลือนั้นด้อยกว่าเธอ แน่นอนถ้าคนอื่นพูดว่าไม่เลวผลของประโยคนี้ก็จะแตกต่างกันมากเลยทีเดียว แต่เห็นได้ชัดว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมสำหรับเจี้ยนอีหลิงที่จะพูดเรื่องนี้นี่ไม่ใช่สิ่งที่บุคคลในระดับเธอควรพูดไม่ว่าพรสวรรค์ของเธอจะเท่าไหร่ก็ตาม เด็กชายยิ้มอย่างกระอักกระอ่วนก่อนจะพูดว่าอางั้นเราไปส่งเจียนอีหลิงกลับบ้านกัน แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห้องเรียนเดียวกันแต่เจียนอีหลิงก็ยังเด็กกว่าพวกเขามากจริงๆดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับพวกเขาที่จะดูแลเธอ ไม่เป็นไรขอบคุณมีคนมารับฉันแล้ว เจียนอีหลิงตอบเธอปฏิเสธข้อเสนอของเขาอย่างสุภาพ ใจหวินเชิงบอกเธอว่าจะมารับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร จากนั้นทั้งสามก็เดินออกจากสถานที่จัดงาน เมื่อพวกเขามาถึงหน้าสถานที่จัดงานพวกเขาก็เห็นรถสปอร์ตสีเหลืองสดใสสะดุดตามาจอดอยู่ตรงหน้าสถานที่จัดงาน รถคันนี้จอดด้วยท่าทางหยิ่งเหลือเกินราวกับว่าเจ้าของรถไม่สนใจว่าจะขวางทางคนอื่นหรือ โดยปกติรถยนต์เหล่านี้จะเป็นของลูกหลานนักธุรกิจและผู้ประกอบการผู้มั่งคั่ง จายหวินเชิงลุกจากที่นั่งคนขับและเดินไปที่เขียนอีหลิง นายมาถึงก่อนเวลา เขามาถึงก่อนเวลาที่ตกลงกันไว้ นั่นเป็นเพราะว่าไม่มีอะไรให้ฉันทำ จายหวินเชิงตอบแบบเป็นกันเอง เขาไม่ต้องการให้เธอรอเขาด้วยเหตุนี้เขาจึงออกมารอนอกสถานที่จัดงาน1 ชั่วโมงเร็วกว่าเวลาที่ตกลงกันไว้ จากนั้นเจี้ยนอีหลิงและจายหวินเชิงก็ขึ้นรถสตาร์ทและออกจากสถานที่จัดงานไป ลู่หยวนและเด็กหนุ่มยังคงรอรถบัสอยู่พวกเขาได้แต่มองหน้ากันราวกับว่าพวกเขามีความคิดแบบเดียวกันอยู่ในใจ ดูเหมือนว่าเจียนอีหลิงจะมีแฟนรวย จายหวินเชิงสั่งให้ลูกน้องไปซื้อของวันนี้ ลูกน้องเขาจบลงด้วยการซื้อของสีชมพูจำนวนหนึ่ง อันที่จริงแล้วหากพูดให้เฉพาะเจาะจงพวกเขาได้ซื้อของตกแต่งสีชมพูฟูฟ่องและเป็นพวงน่ารัก พวกเขายังซื้อตุ๊กตาหลายตัวเพื่อตกแต่งห้องด้วย แน่นอนพวกเขายังซื้อโต๊ะทำงานสำหรับเจียนอีหลิงอีกด้วย ตอนที่ 489 เข้าสู่เกมอีกใน3 ปีให้หลัง นอกจากนั้นคนของใจหวินเชิงก็ได้ซื้อชุดเก้าอี้คอมพิวเตอร์2เครื่องอีกด้วยเครื่องหนึ่งเป็นสีน้ำเงินเข้มอีกเครื่องหนึ่งเป็นสีชมพูอ่อนพวกเขาวางไว้ในห้องที่ไม่ได้ใช้งานในอพาร์ตเมนต์ เมื่อเจียนอีหลิงกลับมาในตอนเย็นเธอเห็นชุดเก้าอี้คอมพิวเตอร์ทั้งสองทันที แน่นอนจิตใจของเธอก็ได้ล่องลอยกลับไปในความทรงจำของช่วงเวลาที่พวกเขาทั้งสองเล่นเกมด้วยกัน อันที่จริงในตอนนั้นพวกเขาก็แข่งขันกันอยู่เช่นเดียวกัน ก็เหมือนกับที่เธอทำเมื่อวานเจียนอีหลิงทำอาหารเย็นให้ใจหวินเชิง มันเป็นอาหารที่อร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างสมดุลเหมาะมากสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจอย่างใจหวินเชิง หลังจากที่กินข้าวเย็นเสร็จแล้วใจหวินเชิงก็ไปอาบน้ำในทางกลับกันเจียนอีหลิงก็เข้าไปนั่งอยู่ในคอมพิวเตอร์ชุดหนึ่ง หลังจากอาบน้ำใจหวินเชิงก็ออกมาเขาสวมกางเกงขายาวสีดำที่ส่วนล่างของร่างกายมีเพียงผ้าขนหนูผืนหนึ่งพาดอยู่บนคอเขา เขาแต่งตัวแบบนี้เมื่ออยู่บ้านคนเดียว แม้ว่าเจียนอีหลิงจะมาอาศัยอยู่กับเขาในตอนนี้แต่นิสัยเขาก็ไม่เปลี่ยน เสน่ห์ของชายหนุ่มไหลออกมาจากร่างเขา เมื่อจ่ายหวินเชิงนั่งลงในชุดเก้าอี้คอมพิวเตอร์เขาก็สังเกตเห็นว่าเจียนอีหลิงกำลังจ้องมองมาที่เขา มุมปากของจายหวินเชิ่งยกขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ เธอชอบภาพนี้ไหมจายหวินเชิ่งยิ้มอย่างชั่วร้าย ปกติหัวใจนายเจ็บหรือเปล่า เจียนอีหลิงถาม ในตอนแรกจายหวินเชิ่งสันนิษฐานว่าเจียนอีหลิงกำลังดูเขาอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเจียนอีหลิงเป็นห่วงหัวใจเขาเท่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้ดูหนังม้วนเดียวกัน จายหวินเชิ่งยิ้มอย่างแข็งที่อะเธอคิดอะไรอยู่ในใจตอนที่เธอมองมาที่ฉัน แผนภาพกายวิภาคอวัยวะภายในหลอดเลือดระบบทางเดินหายใจระบบต่อมไร้ท่อระบบไหลเวียนโลหิตระบบทางเดินปัสสาวะ พอแล้ว จายหวินเชิ่งรีบเรียกเจียนอีหลิงให้หยุดพูด จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นและกลับไปที่ห้องใส่เสื้อก่อนกลับมาอีกครั้ง จากนั้นทั้งสองก็เปิดคอมพิวเตอร์ตรงหน้าพวกเขาและเข้าสู่ระบบ Sir INVASION พวกเขาไม่ได้เข้าสู่ระบบเกมนี้มาหลายปีแล้ว อันที่จริงเป็นเวลา3 ปีแล้วนับตั้งแต่ที่พวกเขาทั้งสองได้ลงชื่อเข้าใช้เกม เมื่อพวกเขาเข้าสู่ระบบระบบได้มอบชุดของขวัญขนาดใหญ่ให้พวกเขา มีเครื่องแต่งกายและเหรียญมากมายภายในห่อของขวัญ เมื่อพวกเขาเหลือบดูกระดานคะแนนพวกเขาก็ตระหนักว่าชื่อของพวกเขาหายไปจากกระดานนานมาแล้ว3 ปีผ่านไปหลายฤดูกาลก็ผ่านไปเช่นเดียวกันคะแนนที่พวกเขาทำได้ถูกรีเซ็ตแล้วเป็นเวลานานที่พวกเขาได้เป็นอันดับ1และอันดับ2คล้ายกับในอดีตเจียนอีหลิงและจายหวินเชิ่งเพิ่มอันดับไปด้วยกัน แม้ว่าจะเป็นเกมแรกของพวกเขาในรอบ3 ปีแต่ผลงานของพวกเขาก็ยังโดดเด่นน่าแปลกที่พวกเขายังคงประสานงานกันได้ดี เมื่อจบเกมแรกพวกเขาก็บดขยี้ผู้เล่นคนอื่นในเรื่องของแต้ม เมื่อเกมจบลงผู้เล่นหลายคนจากเกมก็ขอให้เพิ่มพวกเขาเป็นเพื่อน โปรดแอดฉันด้วย พวกนายดูไม่เหมือนอยู่ในหลีกเดียวกันกับพวกเรานะ พวกนายมาอ่อยเหยื่อแถวนี้หรือไง ท่านเทพขอร้องล่ะฉันขอเกาะขาไปด้วยคนในช่วง3 ปีที่ผ่านมามีการเพิ่มคุณสมบัติมากมายในเกม Search Invasion ตัวอย่างเช่นตอนนี้มีระบบความสัมพันธ์หลังจากที่คะแนนความสัมพันธ์ของพวกเขาถึง500แล้วพวกเขาสามารถกำหนดให้ใครบางคนเป็นเพื่อนสนิทได้เมื่อความสัมพันธ์ของเธอมีถึง 1,000 คนพวกเขาก็สามารถกำหนดให้ใครบางคนเป็นแฟนได้ เจียนอี้หลิงเพียงชำเลืองมองคุณสมบัติใหม่อย่างไรก็ตามก่อนที่ออกจากหน้านั้นเธอได้รับคำเชิญจากจายหวินเชิ่งจายหวินเชิ่งกำลังขอเป็นเพื่อนสนิทเธอ เจียนอี้หลิงหันไปมองจายหวินเชิ่งด้วยสายตาที่งุนงง ฉันต้องการทดสอบคุณสมบัติใหม่ฉันแค่ต้องการเห็นผลของคุณสมบัติใหม่จายหวินเชิงตอบ จากนั้นเขาก็เอื้อมมือไปช่วยเจียนอี้หลิงกดปุ่มตกลง หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มเกมใหม่ คราวนี้เนื่องจากพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทเมื่อตัวละครของพวกเขาทั้งสองอยู่ใกล้กันหัวใจรักก็จะปรากฏบนหัวของตัวละครของพวกเขา ตอนที่ 490 ทนุถนอมช่วงเวลาปัจจุบัน ใจหวินเชิงคิดว่าการออกแบบของบริษัทเกมค่อนข้างฉลาด อย่างไรก็ตามมันคงจะดีกว่านี้ถ้าหัวใจชัดเจนกว่านี้อีกหน่อย หลังจากที่ทั้งสองเล่นไปได้สักพักแต้มของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากตอนที่พวกเขากลับมาเล่นระดับของพวกเขาเหลือเพียงแค่ระดับโกลอย่างไรก็ตามหลังจากชนะไป 2-3 เกม พวกเขาก็ขึ้นสู่ระดับไดมอนด์อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเจียนอีหลิงและจายหวินเชิงไม่ได้เน้นที่ระดับของพวกเขาเมื่อเล่นไปสักพักพวกเขาก็เหนื่อยและตัดสินใจพัก จายหวินเชิงลุกออกจากคอมพิวเตอร์แล้วไปอุ่นนมเขากลับมาพร้อมกับถ้วยสองใบในมือ จากนั้นทั้งสองคนก็เดินไปที่ระเบียงวิวกลางคืนค่อนข้างสวยท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวดาษดื่นทั้งดวงจันทร์ก็ใกล้จะเต็มดวงแล้ว เจียนอีหลิงอยู่บนเก้าอี้โยกและโยกไปมา คืนนี้อากาศหนาวเย็นเล็กน้อยเอียนอีหลิงสวมเสื้อสีขาวเนื้อนุ่มขณะที่เธอนั่งอยู่บนเบาะนุ่มๆของเก้าอี้โยก มือเธอทั้งสองข้างจับที่ถ้วยขณะที่เธอค่อยๆดื่มน้ำนมก็เปื้อนริมฝีปากสีแดงของเธอ เป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะผ่อนคลายได้เช่นนี้ ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเธอมีงานยุ่งเหลือเกินเธอไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเล่นเกมและเพลิดเพลินกับแสงจันทร์ ในทางกลับกันจายหวินเชิงนั่งอยู่บนเก้าอี้หวายเสื้อเชิ้ตสีดำกระชับกับร่างกายท่อนบนที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อของเขา อย่างไรก็ตามท่าทางของเขาก็ยังคงเคร่งเครียด เวลาผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งยามเมื่อทั้งสองนั่งอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆพวกเขาไม่ได้พูดอะไรหรือทำอะไรเลยคนสองคนที่มีบางอย่างขาดหายไปจากใจของพวกเขาได้อยู่ร่วมเป็นเพื่อนให้กันและกันอย่างเงียบๆจายหวินเชิงไม่รู้ว่าตนเองจะมีชีวิตอยู่ได้นานอีกแค่ไหน อย่างไรก็ตามอย่างน้อยในตอนนี้พวกเขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ เขาไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะคงอยู่ได้นานแค่ไหนอย่างไรก็ตามความรู้สึกร่มเย็นเป็นสุขเช่นนี้เป็นสิ่งที่เขาหวงแหน โทรศัพท์ของเจียนอีหลิงสั่นหลังจากนั้นชั่วขณะเมื่อเธอเปิดมันเธอก็เห็นข้อความที่หลี่จัวเจียส่งถึงเธอ ท่านผู้อำนวยการผมเพิ่งดูเคสของฉินงรุยแล้วตามสถานการณ์ปกติผมจะไม่แนะนำให้ทำเคสนี้ความเสี่ยงค่อนข้างควบคุมไม่ได้แม้กระทั่งกับทีมของเราผมคิดว่าเรามีโอกาสเพียง 80 ที่จะประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าคุณต้องเป็นคนผ่าตัดครั้งนี้ 80 ไม่ใช่ตัวเลขที่ต่ำอย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงวิทยาศาสตร์การแพทย์อัตราความสำเร็จนั้นไม่มีความหมายสำหรับแต่ละคน หากประสบความสำเร็จก็คือสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็น 100 แต่ถ้าล้มเหลวก็จะเป็น0เจียนอี้หลิงรับโทรศัพท์แล้วก็ตอบว่ารับเคส เธอนั้นชัดเจนกับการตัดสินใจของตนเอง เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้หลี่จัวเจียก็ตอบว่าได้ครับผมจะรับผิดชอบในเรื่องการติดต่อหลังจากที่พวกเขาเซ็นสัญญาผมจะเตรียมการสำหรับการผ่าตัด ถ้าเจียนอีหลิงต้องการทำอะไรหลี่จัวเจียจะไม่มีวันต่อต้านอันที่จริงเขาสามารถเพียงสนับสนุนเธอโดยไม่มีเงื่อนไขเท่านั้น จากนั้นหลี่จัวเจียก็ส่งข้อความอื่นมาอีก ยังมีฉินหงรุ่ยต้องการให้เราได้ส่วนแบ่งหุ้นของเขาในตระกูลฉินเพื่อแลกกับการรักษาแต่ดูเหมือนว่าบางคนในฉินกรุ๊ปจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ พวกเขาไม่ต้องการปล่อยให้การเป็นเจ้าของหุ้นตกไปอยู่ในมือของคนนอก จัดการทุกอย่างตามกฎของโรงพยาบาลรั่วไห่เซินพวกเขาต้องการทรัพย์สิน 60% ภายใต้ชื่อของผู้ป่วยเป็นการชำระเงิน ไม่สำคัญว่าสินทรัพย์รูปแบบใดที่ฉินหรุยวางแผนที่จะจ่ายอาจเป็นทรัพย์สินหุ้นหรือเงินสดตราบใดที่เขาให้ 60% โอเคผมเข้าใจแล้วว่าต้องทำยังไง เจียนอี้หลิงใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยเปยจิง ในทางตรงกันข้ามนักศึกษาคนอื่นมักจะไปที่ห้องลับตอน 8 โมงเช้าและพักอยู่จนถึง 10 โมงเช้าก่อนจะกลับไปที่หอพัก อย่างไรก็ตามเจียนอี้หลิงปรากฏตัวเวลา 9.00 น.และออกเวลา 17 นาฬิกา น.ราวกับว่าเธอกำลังจะไปทำงาน นอกจากนี้เธอก็อยู่ที่นั่นเพียง 3 วันในสัปดาห์แรก โดยทั่วไปแล้วนักศึกษาคนอื่นถึงกับต้องใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ที่ห้องปฏิบัติการถ้าพวกเขาโชคดีพวกเขาสามารถหยุดวันอาทิตย์ได้ พวกเขาได้เห็นอัจฉริยะหลายคนในยุคของพวกเขาอย่างไรก็ตามอัจฉริยะก็ยังคงไม่สามารถบรรลุสิ่งใดได้หากปราศจากการทำงานหนัก เราต้องใช้ความพยายามเพื่อให้บรรลุผลบางอย่าง ดังนั้นสำหรับพวกเขาดูเหมือนว่าเจียนอีหลิงจะหย่อนยานมากเกินไป สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้